คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ฮัลโหล Aloha ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ อยู่ฟ้า PJ88 กับเกมสล็อตโรม่าของเราทุนมือนี้ 15 อ่ะ50 ทุกคนไปดูที่จำนวน bet มานะจ๊ะ ทุนน้อยๆแบบนี้นะ ก็ ไม่รู้นะ ถ้าไม่แตกจริงก็ขึ้นยากนะท่านผู้ชมไปปรับ bet ที่ 3 กันก่อนเลยตัดตามทุนนะโอ้ยมาแล้วนะ ขวานแตกจอรอแล้วและยังไงท่านผู้ชมมันยังไปได้ต่อกับขวานโอ้รู้เรื่องไปกับแจกันด้วยนะจ๊ะหล่นทับลงมาเป็น 4 ตัวแบบนี้และสวยงามสุดปังปุริเย่โอ้โหกำไรมา2เบาๆโอเค จัด free spin ได้อีกหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอ้โห มาจัดต่อไม่รอแล้วนะกับที่ 4.5 ทุกคนและ bet ไปแล้วโอ้โหองุ่นมาดอกนี้อีก combo เดียวเท่าทุน โอ้โหไม่ไหลต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ 4.5 ของเราเนี่ยแหละไม่แผ่วไม่เน้นแผ่วเน้นสุดแล้วอยู่ที่หมดตูดหรือเปล่า มาแล้วดอกนี้ 1.5 ทุกคน โอ้โห รับมาเบามากนะ ฟันทีละน้อยๆแบบนี้นะ มันคือสีเบาเด้อ ต้องฟันแบบว่าครึ่งแผงอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม จัดต่อที่ 6 กันเลยนะจ๊ะ หมดก็ปิดคลิปเท่านั้นเองก็ถือว่าวันนี้โดน เพราะว่าทุนน้อยเส้นน้อยเหลือเกินนะ bet ไปที่เรื่อยๆดอกนี้โอ้โหครึ่งแผงมาแล้วจะกำไร8ท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีนะสวยๆไว้จ่อรอแล้วเอาขอตัดตาจึ้งๆหน่อยนะเอาไปให้สุดเอาไปลูกไปดอกนี้ยังรับมาโล combo นี้ จะไปกับแจกันดีครับ แล้วองุ่นแม่งหล่นลงมารู้เรื่องไปเรื่องแดกไปอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหสุดปังสุดปังกับองุ่น combo ที่3 combo ที่4ยังไงอุ้ยมันไม่มีตัวยืนอ๋อเจกันแม่งมา free spin เข้าแล้ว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 มันก็ดีแบบนี้โอ้โห จัดไป free spin free spin นะถ้าได้แบบว่า กำไรเพิ่มนี่คือพักเลยนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าเก็บเกี่ยวไม่ได้ก็ต้องจากน้อยเด้อ โลดอกนี้ใหญ่ๆเน้นๆอีก30ท่านผู้ชมสุดปังปุริเยรู้เรื่องกระเบื้องตะละแหลก จัดไปอีกหนึ่งรอบ free spin ของเราอุ้ยมันยังมาให้ฟัน6นะจ๊ะอุ้ย combo ที่2ว่ายังไงอุ้ย combo ที่2ไม้แตกโอเครู้เรื่องไปแล้วตอนนี้แบบว่าบวกมา90ท่านผู้ชม โอเคขอพักไว้ที่ตรงนี้ดีกว่าทุนน้อยก็เอาน้อยนะจ๊ะบ๊ายบาย